วันนี้พบกับผมในเกม Five Nights at Freddy's 2 ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเอาชนะ Five Nights at Freddy's 2 ให้ได้นะครับ งั้นก็ไปเริ่มเล่นกันเลยครับ คืนที่หนึ่ง ตอนนี้ยังไม่หาย เที่ยงคืน ทีนี้ก็ถ้าเป็นแบบแรกก็ มีเด็กคนนึงเข้ามาแยกชิ้นส่วนครับดูป้ายตรงนี้ ตีหนึ่งแล้ว นี่ครับ เดี๋ยว ว่ามันจะหายไปนะครับโอ้ยังไม่หาย ตอนนี้ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ตีหนึ่งแล้วครับ ยังอยู่กันครบ เฮ้ย ทำไม มัน ยังไม่หายครับ ก็จะมีการตกใจกันด้วยนะครับ ก็ถ้าใครไม่ชอบคลิปนี้ ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ผมขอให้แค่มีคนกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ผมด้วยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกระทืบไลค์2,000ไลค์ด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะ ท่านผู้ชม
อืม
เฟดดี้เฟดดี้
โอ้โอ้
ก็จะมีอาการหลอนหน่อยครับ โอ้ย น่าเสียว
อ้าว เอ๊ะ
ก็ขอจบคลิปไปแล้ว